ตำนานดอกฟ้ากับหมาวัด คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างสะเทือนใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ณ ลานวัดอันเงียบสงบ ที่ซึ่งกลิ่นธูปควันเทียน คละเคล้ากับกลิ่นอายแห่งความศรัทธา มีร่างของสุนัขจรจัดสีน้ำตาลตัวหนึ่ง นอนหมอบอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ มันไม่ใช่ต้นโพหรือต้นไทร แต่เป็นต้นบุหงาสวรรค์ ที่ชูช่อดอกสีขาวนวลอยู่สูงเสียดฟ้า ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างคุ้นชินกับภาพของเจ้าบุญรอด สุนัขวัดตัวนี้ที่เอาแต่นอนนิ่ง แหงนคอมองช่อดอกไม้บนยอดสูงนั้นตลอดทั้งวัน แววตาของมันเหม่อลอย ราวกับไม่ได้มองแค่ดอกไม้ แต่กำลังมองทะลุผ่านกลีบดอกอันบอบบางนั้น ไปยังความทรงจำอันไกลโพ้น มันไม่เคยสนใจเศษอาหารที่ใครโยนให้ หรือเสียงเรียกของเด็กวัดที่อยากเล่นด้วย โลกทั้งใบของมันหยุดนิ่งอยู่แค่ที่ปลายยอดของต้นบุหงาสวรรค์ต้นนั้น ดูหมาวัดตัวนั้นสิ ไม่เจียมตัวเอาเสียเลย เสียงแม่ค้าในตลาดข้างวัดดังขึ้น พร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักของคนที่ได้ยิน ดอกบุหงาสวรรค์นั่นนะสูงค่าปานใดกัน ถึงได้หมายปอง คิดว่าตัวเองเป็นเทวดาหรือไร คำพูดเสียดแทงเหล่านี้กลายเป็นเรื่องปกติสำหรับบุญรอด มันได้ยินจนชินชา บางคนโยนก้อนหินไล่ด้วยความรำคาญ บ้างก็ส่ายหัวสมเพชให้กับความทะเยอทะยานโง่เขลาของหมาวัดตัวหนึ่งที่ใฝ่สูงเกินศักดิ์ ในสายตาของผู้คน เรื่องราวของมันเป็นเพียงนิทานเปรียบเปรย เรื่องหมาวัดหมายปองดอกฟ้าที่น่าขัน บทสรุปของมันมีเพียงความผิดหวัง แต่ไม่มีใครเคยสังเกต เห็นประกายความเศร้าอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในดวงตาคู่นั้นเลย แล้ววันหนึ่ง สายลมแรงก็พัดกระโชกเข้ามาในลานวัด กิ่งของต้นบุหงาสวรรค์โอนเอ็นไปมาอย่างรุนแรง ช่อดอกไม้สีขาวแกว่งไกวไปมาเหมือนกำลังหยอกล้อ ทันใดนั้น ร่างที่เคยนอนนิ่งของบุญรอดก็ลุกพรวดขึ้น มันวิ่งไปมาใต้ต้นไม้ เงยหน้ามองดอกไม้ที่ไหวเอ็นนั้นด้วยแววตาเปี่ยมความหวัง ก่อนจะส่งเสียงเห่าแหบพร่าออกมา มันกระโจนสุดแรงครั้งแล้วครั้งเล่า ร่างกายที่ผอมโซทะยานขึ้นจากพื้นดิน หมายจะงับช่อดอกไม้นั้นให้ได้ ราวกับว่าหากทำสำเร็จ ปาฏิหาริย์บางอย่างจะบังเกิดขึ้น แต่ร่างกายของมันก็ร่วงหล่นกระแทกพื้นทุกครั้ง มันหอบหายใจอย่างเหนื่อยอ่อน แต่ก็ยังไม่ละความพยายาม จนกระทั่งลมสงบลง ทิ้งไว้เพียงร่างของสุนัขผู้น่าสงสาร ที่นอนหมดแรงอยู่บนพื้นดิน เดียวดายและพ่ายแพ้ แท้จริงแล้ว บุญรอดไม่ได้ต้องการดอกไม้นั้นเพื่อเชยชมหรือครอบครอง ในยามที่ลมพัด กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกบุหงาสวรรค์ได้ปลุกความทรงจำที่หลับไหลให้ตื่นขึ้น ภาพในอดีตฉายชัดราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน มันเห็นตัวเองเป็นเพียงลูกหมาตัวน้อยในบ้านหลังใหญ่ที่อบอุ่น มีพ่อผู้เป็นเจ้านายที่รักมันสุดหัวใจ พ่อจะเด็ดดอกบุหงาสวรรค์จากต้นเตี้ยๆในสวน แล้วแกว่งไปมาให้มันไล่งับเล่น เสียงหัวเราะของพ่อดังก้องกังวานในความทรงจำทุกครั้งที่มันกระโดดงับดอกไม้สีขาวนั้นได้สำเร็จ และรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ อ้อมกอดอันแสนอบอุ่นของพ่อที่จะรวบตัวมันเข้าไปกอดไว้แนบอก พลางลูบหัวอย่างเอ็นดู คำว่า เก่งมาก เจ้าตัวเล็กของพ่อ ยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจดวงน้อยๆของมันเสมอมา ทว่าความสุขนั้นแสนสั้น วันหนึ่ง พ่อนำมันมาปล่อยที่วัดแห่งนี้ รอยยิ้มของพ่อในวันนั้น ดูเศร้าสร้อย เขาลูบหัวมันเป็นครั้งสุดท้าย แล้วขับรถจากไป บุญรอดในวัยหนึ่งปีกว่ายังไร้เดียงสา มันคิดเพียงว่าพ่อคงแค่มาทำงาน แล้วเดี๋ยวก็คงกลับมารับ มันจึงเฝ้ารอ จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี แต่พ่อก็ไม่เคยกลับมา และแล้วมันก็ได้กลิ่นดอกบุหงาสวรรค์ในวัดแห่งนี้ สัญชาตญาณและความทรงจำในใจ กรีดร้องบอกมันว่า นี่คือหนทางเดียวที่พ่อจะกลับมา บุญรอดไม่ได้หมายปองดอกฟ้า มันแค่กำลังพยายามทำตามเงื่อนไขเดิม ที่เคยเรียนรู้มาด้วยหัวใจอันซื่อสัตย์ ถ้างับดอกไม้ที่ยังสดอยู่บนต้นได้สำเร็จ พ่อคงจะกลับมากอด ดอกไม้ที่ร่วงหล่นมาเหี่ยวเฉาจึงไร้ความหมาย เพราะมันคือสัญลักษณ์ของความล้มเหลว มันต้องเป็นดอกที่ยังอยู่บนกิ่งสูงเทียมฟ้าในสายตาของมันเท่านั้น ทุกครั้งที่มันกระโจน มันไม่ได้กระโจนเพื่อเด็ดดอกฟ้า แต่เพื่อไขว่คว้าหาอ้อมกอดที่หายไป ทุกเสียงเห่าไม่ใช่เสียงแห่งความก้าวร้าว แต่เป็นเสียงร้องเรียกหาพ่อที่มันคิดถึงสุดหัวใจ ผู้คนหัวเราะเยาะในความโง่เขลา แต่พวกเขาไม่มีวันเข้าใจเลยว่า ภายใต้ท่าทีที่ไม่เจียมตัวนั้น คือหัวใจที่แหลกสลายดวงหนึ่ง ที่ยังคงเชื่อมั่นในคำสัญญาที่ไม่มีอยู่จริง เชื่อว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้ เพียงแค่งับ บุหงาสวรรค์ ช่อนั้นให้ถึง และแล้วในบั้นปลายของชีวิต ขณะที่ลมหายใจรวยรินอยู่ใต้ต้นไม้ต้นเดิม ภาพสุดท้ายที่บุญรอดเห็นในมโนสำนึก ไม่ใช่ดอกไม้สีขาวบนยอดสูง แต่เป็นภาพอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นของพ่อที่กำลังยื่นมือลงมา เพื่อรับมันกลับบ้านในที่สุด